โอเค อันนี้ก็ผ่านในส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะ ให้เซฟนิดนึงนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้มีการเปิด Visual Studio ใหม่เนาะเราก็ แนะนำให้ปรับเป็น 100% นะครับ สำหรับหน้าจอบางท่านเนี่ยปรับ 100% อยู่แล้ว ตรงนี้จะไม่มีผลอะไรเนาะเขาจะไม่แจ้งเตือนนะครับ แต่หน้าจอของผมมีการปรับสเกลนะครับ ก็เลยแจ้งเตือนนะครับ ต่อไปก็จะแนะนำวิธีการติดตั้งนะ Library ของ MaterialSkin นะครับ เราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการติดตั้งผ่าน NuGet Package นั่นเองนะ ให้ไปที่ไหนครับ ให้ไปที่ Solution Explorer Window นะ ถ้าไม่ขึ้นก็ให้ไปตรงไหนครับ ไปที่เมนู View เลือก Solution Explorer นะครับ ตรงนี้เนาะด้านบนสุด โอเคของผมขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกขวานะครับที่ VB Pro Material Skin เลือก Manage NuGet Package จากนั้นให้ไปที่แท็บ Browse นะครับ ตรงนี้ พิมพ์นะครับ Material Skin เข้าไปนะครับตรงนี้นะ เลือกนะครับ เขาก็จะค้นหาเฉพาะ Material Skin ตัวที่ผม แนะนำให้ใช้ในหลักสูตรนี้ก็คือ Material Skin .2 นะครับ ตรงนี้นะ และเวอร์ชันล่าสุดของเขาก็คือตอนนี้เวอร์ชัน2.2.1 แต่นะครับผมยังไม่ได้ทดสอบเวอร์ชันนี้เนาะ ตอนที่ผมทำโปรเจกต์ต้นแบบเนี่ย ผมใช้เวอร์ชัน2.1.2 ตัวนี้มัน work สำหรับผมนะครับเนี่ยอาจจะเก่าแต่ว่า work นะ ส่วนบางท่าน ที่ต้องการใช้เวอร์ชันล่าสุดคือ 2.2.1 ก็ ตรงนี้ต้องรบกวนทดสอบเองนะครับว่ามัน work ไหมนะครับ แต่เพื่อให้คอร์สนี้มันไม่มีปัญหา ผมก็จะใช้เวอร์ชันที่ผมทดสอบแล้วมันผ่านเนาะก็คือ 2.1.2 นะครับปึ๊บตรงนี้ เมื่อได้แล้วก็กด install นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ามีข้อความแจ้งเตือนนะครับ preview changes ตัวนี้เราก็กดโอเคนะครับ เขากำลังบอกว่ากำลังติดตั้งอะไรเนาะ กดโอเคไปนะครับ จากนั้นนะครับถ้าการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ไปดูตรง install ตรงนี้นะครับ แท็บตรงนี้นะเราจะพบว่าตรงนี้มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้ติดตั้งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในช่องแท็บอัปเดตเขาจะโชว์ว่าตอนนี้ Library Material Skin .2 เนี่ยมีเวอร์ชันใหม่แล้วนะ ต้องการอัปเดตหรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการอัปเดตก็กดตรงไหนครับ กดตรงอัปเดตตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย latest stable เนี่ยนะครับ แต่ผมไม่ต้องการอัปเดตนะ ผมใช้เวอร์ชันเดิมของผมนะครับเนี่ย 2.1.2 เมื่อติดตั้งแล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เขาจะไปอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหน้าต่าง Solution Explorer เนี่ย ดูตรงขยายออกตรง References มี Material Skin ขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้ ผมจะปิด NuGet Package ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำอะไรครับ ให้ทำการ rebuild project นิดนึงนะครับ ไปที่ build เมนู build เลือก rebuild solution ปึ๊บ อารมณ์ก็เหมือนเป็นการ refresh นะ ให้เขารู้จักกันก่อนนะครับ ให้มีการ copy ตัว library เข้าไปที่โปรเจกต์นั่นเองนะครับ คำถามคือนะครับตัว Material Skin ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เขาจะอยู่ในส่วนของ folder bin/debug นะครับ ก็ลองไปตรงนี้นะ เนี่ยคลิกขวาตรงนี้ vb pro material skin เนี่ยคลิกขวาเลือก open folder in file explorer ไปที่ folder bin เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้ จากนั้นก็ debug เนี่ยนะครับเนี่ยตัว DLL ไฟล์เนี่ยถูกติดตั้งไว้ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ผมจะปิดโฟลเดอร์ไปนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิกที่ฟอร์มนะครับ จากนั้นไปดูว่าตรง Toolbox นะครับ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยให้ไปตรง View เลือก Toolbox นะครับ หาคำว่า Toolbox เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้า Material Skin ยังไม่แสดงขึ้นมา ก็ให้เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ในตรงนี้ Material Skin มาแล้วนะ ให้เรายุบ พวกแท็บต่างๆ ลงก่อนแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นชัดเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราขยายไปหมดมันจะเต็มและหาไม่เจอนะครับ อาจจะหายาก ก็ ตอนนี้มาแล้วนะของผมแท็บ Material Skin หลังจากที่ติดตั้ง Library ปุ๊บเขาก็จะเพิ่ม control ต่างๆ มาให้เรา ทีนี้สำหรับบางท่านบอกว่ามันไม่โชว์ ก็วิธีการก็ให้ทำอะไรครับ ให้ทำการ add tab เข้ามาอันหนึ่งนะ ไอ้พวกนี้เขาเรียกแท็บนะเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ย คลิกขวาดูนะครับคือ add tab เห็นไหมเนี่ย จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเข้าไปว่าเราต้องการตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my material skin นี่ทดสอบให้ดูนะ ในกรณีที่บางท่านไม่โชว์นะ ในกรณีที่ถ้าตัวนี้ไม่ขึ้น ก็ จากนั้นคลิกขวาที่แท็บของเรานะครับ my material skin คลิกขวาเลือก choose item นะจุดๆๆเห็นไหม ในขั้นตอนนี้อาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ ถ้ามี component เยอะนะ ให้เราทำการ browse หาตัวไฟล์ library material skin ที่ผมให้ดูตรงโฟลเดอร์ bin debug เมื่อกี้นะครับ ให้ browse หาครับ เราจะ import ตัว library ตัวนั้นเข้ามานะ ปึ๊บ เมื่อกี้เราเก็บโปรเจกต์ไว้ที่ไหนนะครับ ไปหาดูนะครับ เราเก็บตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผมไปตรงนี้นะ drive D แล้วก็ตรงโปรเจกต์ของผมนะครับ ไปที่ชื่อโปรเจกต์ ไปที่โฟลเดอร์ bin debug อันนี้ จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเรา เก็บไว้ใน drive ที่หาง่ายก็จะไม่ต้อง browse หายากนะครับนี่เนาะ เราจะพบอะไรครับเมื่อเข้าไปที่ bin debug folder เราจะพบตัวไฟล์ DLL ของ Material Skin นั่นเอง ก็ให้กดคลิกเลือกแล้วก็ Open นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะพบว่าตอนนี้ control ต่างๆของ Material Skin เขาเลือกให้อัตโนมัติเราไม่ต้องคลิกเลือกนะ หน้าที่ของเราก็แค่ กดโอเคแค่นั้นเองนะครับ กดโอเคไป เห็นไหมครับ Component แล้วก็ Control ต่างๆของ Material Skin ก็จะแสดงมาที่แท็บที่เราสร้างขึ้นนะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ในกรณีที่ไม่ขึ้นตรงนี้นะ ถ้ามันขึ้นอยู่แล้ว สมมุติถ้าติดตั้ง Library เสร็จแล้ว Material Skin โชว์มาแล้วไม่ต้องมา add เพิ่มตามผมนะ ผมแนะนำในกรณีบางท่านไม่ขึ้นนะ ตรงนี้นะ ทีนี้ต่อไป ผมจะลบตัวนี้ออกนะ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไปนะ My Material Skin Tab เนี่ยที่ผมสร้างเมื่อกี้นะ ผมจะลบออก เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่อยากใช้เยอะนะครับ โอเค delete tab นะปึ๊บ กดโอเค ยืนยัน โอเคนะ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ เมื่อติดตั้ง library เสร็จเราจะต้องทำการสืบทอดคุณสมบัติของ Material Form นะ วิธีการทำได้ 2 วิธีนะครับ ในวิธีแรกก็ให้เราไปทำเปิดหาไฟล์ Designer ของฟอร์มเนี่ยนะครับ ฟอร์ม 1เนี่ย ผมจะขออนุญาตตั้งชื่อเขานิดนึง ฟอร์มนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะผมปิดไปก่อน ไปที่ Solution Explorer Window นะครับ คลิกขวา ที่ฟอร์ม1เนี่ย rename ซะนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า main form นะ ฟอร์มหลัก จากนั้นก็ enter แล้วก็ตอบ yes นะครับ จากนั้น double click ที่ main form นะครับ ดูให้แน่ใจว่าตรง property name เนี่ย มีขึ้นคำว่า main form แล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ให้เปลี่ยนให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้เนาะ เมื่อได้แล้วให้ทำการ rebuild สักหนึ่งรอบนะครับ build rebuild solution ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปเปิดไฟล์ main form designer ออกมานะครับ เราจะแก้ไขการสืบทอดคุณสมบัตินิดนึงนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ เมนูไฟล์ตรงนี้เลือก Open File นะครับ จากนั้นไปที่โปรเจกต์ของเราที่เราเก็บไว้นะ ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับ ผมเก็บไว้ตรงไดดีแล้วก็ Material Skin ตรงนี้ Visual Studio 2019 Project นะ ชื่อโปรเจกต์ของผม ให้เข้ามาจนเจอพวกไฟล์ต่างๆของโปรเจกต์นะครับ แบบนี้ที่มีคำว่า .config .vb .resx นะ พวก resource file ต่างๆ ให้ทำการหาคำ ที่ชื่อว่า designer เนี่ยแบบนี้ เราจะแก้ไข ฟอร์มไหนก็ให้ไปที่ฟอร์มนั้นนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้เป็น main form designer vb นะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เราจะพบว่าค่า default ของเขาตอนนี้เขาสืบทอดมาจากคุณสมบัติของ class form นั่นเอง เราจะเปลี่ยนใหม่ มาใช้ของ material skin นะครับ ให้ลบตรงนี้ออกเนี่ย system.window.form.form เนี่ยนะครับ ลบออก ให้แทนที่ด้วย material form นะครับ วิธีการก็พิมพ์คำว่า material skin dot control s นะครับ dot material form แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เซฟแล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับตอนนี้เราจะพบว่าเขาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติแล้วเนาะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนทำยังไงครับ ก็ให้ปิดไปก่อนแล้วทำการ rebuild การ rebuild เนี่ยทำหลายรอบนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการ refresh project นะ ให้เขา รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆ ต้องทำอะไรครับ ต้องทำการ restart Visual Studio นะครับ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ แค่นั้นเองเนาะ โอเค ให้เราดับเบิลคลิกที่ main form ขึ้นมานะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ เป็นแบบแนว material ของ Google เนี่ยครับ แสดงว่าเราติดตั้ง library สำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นให้ทำอะไรครับ ให้ทำการทดสอบดูนะครับ ก่อนทดสอบเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ตรง property ตรงข้อความฟอร์มหนึ่งเนี่ย เราเปลี่ยนนิดนึงนะ ตรงนี้สามารถที่จะพิมพ์ข้อความได้เองเลยนะครับ เราจะพบว่าเวลาที่มีการเปลี่ยน property text แล้วเนี่ย ตรงฟอร์มเนี่ย มันไม่ยอมเปลี่ยนตาม เราอาจจะต้อง เซฟแล้วก็ rebuild นิดนึงนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเราก็ทำการปิดแล้วก็เปิดใหม่ เขาก็จะทำการ refresh ให้เห็นไหมครับ ตัว Material Skin บางทีเราต้องมีการ rebuild แล้วก็ refresh project นิดนึงนะครับ ถ้าการเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ แล้วมันไม่ ทำการ เปลี่ยนแปลงแบบ real time เนี่ย อาจจะต้องมีการเปิดปิดใหม่นะ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เปิดปิดใหม่ แล้วก็จะได้แบบนี้นะ จากนั้นก็ทดสอบโปรแกรมเลยครับ start ตอนนี้ Material Skin ของเราก็ ติดตั้งมาที่โปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะขยายฟอร์มเต็มแบบนี้ได้สวยงามนะครับ ก็โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เลคเชอร์หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ